สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแชร์สูตรในการดริปกาแฟ ง่ายๆสักหนึ่งอันนะครับ เราจะใช้กาแฟทั้งหมด 13 กรัม และน้ำทั้งหมด 200 มิลลิลิตร เริ่มแรกเราก็บดกาแฟ ผมจะใช้คอมมาเดนเต้ที่ประมาณ 22 คลิก นี่นะพอบดออกมาแล้ว มันจะได้ผงกาแฟประมาณนี้ หลังจากบดกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาต่อกันที่ล้างกระดาษนะครับ เราล้างกระดาษเพื่อ ไม่ให้กลิ่นกระดาษมันลงไปในกาแฟของเรา ลืมบอกไปว่า dripper ที่ผมใช้วันนี้คือ Lili Dripper นะครับ หลังจากที่เรา เทผงกาแฟลงใน dripper แล้วก็เอามาเคาะเคาะเคาะสักหน่อยเพื่อให้ ผงกาแฟมันไม่เป็นก้อนเป็นให้มันกระจายตัวทั่ว dripper นะครับ เริ่มต้นกันที่น้ำแรก ผมจะเทไปเลย 40 มิลลิลิตร แล้วก็กดเวลา หลังจากนั้นประมาณ 35-40 วินาทีนะครับ ผมจะเทต่อไปที่ 60 ml ให้น้ำรวมทั้งหมด 100 ml น้ำที่ 3 เวลาประมาณ 1 นาที 10 วินาที ผมจะเติมเพิ่มไปอีก 50 ml ให้ได้น้ำรวมทั้งหมด 150 นะครับ อันนี้ผมเติมเกินไป 5 มันมีปัญหาระหว่างอัดคลิปนิดหน่อยในน้ำสุดท้ายเราลืม record มันไว้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรหลังจาก น้ำที่ 3 1 นาที 40 วินาที โดยประมาณเราจะเติมน้ำไปอีก 50 ml ให้มันจบที่ 200 มิลลิลิตรนะครับ หลังจากนั้นรอไปประมาณ 2 นาทีถึง 2 นาที 20 เรายก dripper ออกแล้วก็สามารถรับประทานกาแฟของเราได้เลย ง่ายๆครับสูตรนี้ กาแฟ 13 กรัม น้ำ 200 จบประมาณ 2 นาที 10 2 นาที 20 ก็สามารถ enjoy กับกาแฟของคุณได้แล้ว วันนี้ขอบคุณครับ